I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ก็ไม่รู้ว่าโดนเดฟแกล้งโอ้สุดที่จะโง่ อีกแล้วไอ้เหี้ยเดฟไม่แกล้งอีกแล้ว เหี้ยพี่ดีเอ็กมันเหลืออันเดียวแล้ว โอ้ยแม่แม็กไม่แปดแม็กไอสัตว์มึงเอาไปยิงใครวะเนี่ย
นี่ครับ
มันอยู่ในตี้กัน4 คนอ่ะ มันน่าจะมีแค่4 คน มันโดนเดฟแกล้งเอ้ยเดฟก็เข้าตี้แล้วนี่วะเอ้ยยัง ยาหมดแล้ว โอเคยาหมดแล้ว เคจะแตกแล้ว
บอสขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เบฟบอกเบฟ รู้นัดติดเลยที่หาย
ฟุกด้วยดึงฟุกด้วย
จานเอ็กมียาไหมอ่ะ
ให้เบฟดึงให้หน่อย
มีใครให้
ดึงหน่อยดึง
จานเอ็กดึงทีมงานผมหน่อย
ดึงหน่อยเด้
เหี้ยเขาดอกยาให้มันก็ไม่เก็บไอ้ควาย
อ้าวไม่รู้อ่ะ โอ้เรียบร้อยมาข้างหลัง โอ้ทีมงานไม่มีคุณภาพเลยโอ้โหอะไรวะ ทีมงานผมไง แตกแล้ว เสียงแม่งดังมากเลย
มันสื่อกับเดฟไม่รู้เรื่องอ่ะ
เคตายยังเคตายยังเคตายยัง เสือเคตายยัง
จริงๆอ่ะเดฟต้องดึงไปให้หมดก่อนแล้วค่อยบวก
เยอะมากเลย
เขาไม่ยอมเข้าตีไงเขาก็ดึงกันหมดแล้วเมื่อกี้
เดฟอยู่ที่เดฟอยู่
เออช่างมัน
Sound muted.
มีคนได้สไนปะ
คนกำลังเก็บสไนอยู่ตาย
แตกได้สไนละ
พี่เก็บสไนดิพี่ จริงเหรอ
ไปละ
โอ้โห คนแม่งเข้าเพื่อจะเอาสไนพี่แม่งได้ง่ายๆเลยว่ะ ดินเลยเอาแม็ก
ได้ขนาดละ
ตอนนี้พี่อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่พี่มีแนวร่วมไงได้ขนาดละ
ผมรู้ว่านายไม่แม่น
สักคนสองคน
เอาพี่มีคนเหรอ
ผมไม่ได้เข้า
ล่วง
ไอ้เคเค
เออเห็นละ
ยิงต่อให้หน่อยดิ
ยิงตอบมันก็รู้ดีแล้วไปก็เงียบดิวะ บ้าเปล่า เข้าทางนั้นเหรอวะพี่เข้า
ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะติดตรงนี้แล้ว
ที่บังเกอร์ปะ
ยิงขึ้นไปเคเคก็แตก
โหดอยู่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาครับมาเลยมาเลย 268
เข้าตรงนี้เลยนี่หว่ากำแพงไม้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเพิ่มมาตายหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยขึ้นได้ยังไงอ่ะ เนี่ยมันยิงอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
ถอยวะ
มันอยู่ไหน
แตกสองแตกสอง
อะไรวะ
ขึ้นทางไหนได้บ้างวะ
จากไหนวะ ไอ้เหี้ย MCEX
ตายแล้ว
แตกแตกแตก
โดน MCEX ยิงตาย
ตกแล้ว
ไอ้เคเคตายแล้วพี่วิ่งขึ้นไปดิมันเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
ตัวเดียว
เฮ้ย
พี่ฟังเสียงเท้าไม่ออก
แต่มันยังไม่มีคนเก็บอ่ะดึงผมได้ไหม
ตัวเดียว เสียงเดินเสียงแตงกับเสียงตึกอะ พี่เดินใช่ป่ะ
ยัง เหลือเคเฮป่ะ
เคแตกแล้ว
เพราะนั่นใครข้างบนอ่ะ
น่าจะ MCX อ่ะ ไม่ใช่ MCX เหลือใครไม่รู้อีกสองคน ไม่คนก็สองคนเห็นในตี้อยู่สองคนก่อนมันจะ
โอ้คนวิ่งช้ามันเต็มเลยว่ะ
เต็มดีคะแนนมันตกอ่ะ
ข้างในอยู่ไหนวะข้างในมันอะ
ด้านบนเลยสไนตกอยู่
ไม่เห็นนะ
ด้านบนน่าจะมีอยู่นะเอาใช่เหรอมันไม่น่าจะเก็บดิสหรอกผมว่า มันดรอปไปด้านบน
เห็นแล้ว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  ให้ข้างในละ
โอ้ได้อีกแล้วเหรอ ของน้องบอกเหอะ
ไม่น่าถึงแม็กอะ
เออ ของก็ได้
จะบ้าเหรอ
ขอสัก เออน่าสักบอกไม่เป็นไรหรอกได้ของฟรี ขอแม็กได้ป่ะ ยัดแม่ <laughs> ทำไมพี่เป็นดวงดีอย่างวะ
ธรรมดาคนโหด
ก็จะมี
วู้ได้แล้วเว้ยที่สองทันละ ตายยัง
ผมอยู่เกาะกลางน้ำเลย
โอเคโอเคโอเคค่อยไปค่อยไปเลยก็ได้
แม่งมีคนเห็นน้องแล้ว
บอกแล้วฝั่งนี้มันเยอะฝั่งเราเสือ ตอนเราเข้าใจแล้วมันต้องเข้าใจไว้มันต้องเข้าใจไว้ โอ้ยมันก็มีคนข้างในมาเก็บพวกมันเหมือนกันว่ะ
ข้างๆนะเห็นปะเนี่ย
ถึงแล้วเหมือนกันถึงแล้วเหมือนกันถึงแล้วเหมือนกัน เห็นยังวะโอ้มันเห็นแล้วว่ะ
กินบกก็ได้ก่อนนอน
อ้าวเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคนขึ้นแล้ว
ทำไมเราไหววะ
บนบ้านที่ฝั่งเยอะอะข้างในมันแตกข้างในมันแตก ข้างในเคมันแตก
เดฟตก้ใจเลย
โอ เต็มก่อเลย
มันโปรเทคเหรอว่าทำไมผมถึงไม่ตาย
ช่วยยิงน้องหน่อยดีด้านซ้ายอ่ะ
แป๊บนึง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 โคตรเยอะ
นะใช่ใช่อยากยึดอยู่เกาะ เล็กผมอยากได้โล่กับยาไอ้โล่กับแม็ก อ้าวไม่ได้มาเหรอ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนเต็มเลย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 
โอเค
ใครน่ะเคเคว่า
ใช่เคเคเหรอวะเออเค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  ไปเล่นเซิร์ฟไปเล่นไปเซิร์ฟไปเล่นไปเล่นไปเล่น
งง โอ้ยโอ้ยโดนชาร์จโดนชาร์จโดนชาร์จโอ้ยประธานาธิบดีโดนชาร์จหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด โอ้ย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 
ยังเลยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เยอะมากหลายตัวเลย
ตาย
มาเยอะ
เราหมดเลยน่ะ
เฮ้ยประธานาธิบดีโดนชาร์จแล้วเรียบร้อย
โอ้โหตายว่ะตั้งมาไม่ทัน
มาจากไหน
ทำไมมันมากันไวขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยทำไม
มันขึ้นมาอย่างไวอ่ะ
เออมันขึ้นมาไวกันจังวะเพราะดูรอบเมื่อกี้ก็ไม่มีนะ
ดิสเข้ามาไม่ได้มา
ไอ้ดิสเข้ามาโปรเทคยิงเลย
ดิสอยู่หลังไอหินตรงน้ำเรามองไม่เห็นหรอก
ใช่ไหมดิสเข้ามาฮะ
ไม่ได้พูดได้
เอายามาหน่อยยา โอ้โหมึงเล่นหมดถังเลยอ่ะ
แค่ไปหมดเลยเนี่ย
เด้มเอายามา ฮัลโหลเอายาหน่อยยาหน่อย
ไอ้เจอละ
โอ้โหเด้ยากู
เฮ้ยเอาล่วง เฮ้ยโดนชาร์จหลังต้นไม้เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยมันหมอบอยู่เฮ้ย
เฮ้ยยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาชุดใหม่มาก่อน
ยังไม่ย้ายมันอยู่
แม่งมัวแต่เดินของ
แม่งมัวแต่ไอ้แด้คนเดียวเลยมึงอ่ะ มึงเอากระเป๋าไปเขาวุ่นวายกันหมดเลยจิ๊บ
คนโดนซุ่มยิงอยู่
ผมไม่ได้เอากระเป๋าไป
ไอ้เด้เอาไป
เอาแม็กเอายามึงดูดยากูไป
ในเต็นท์
ไอ้เต็นอีกแล้วเหรอ
ขา
มา
โล่โล่
โอ้ตายครับมันเก็บปืนแล้วไอ้แด้มันดูดปืนแล้วไอ้แด้ ไอ้แด้แล้ว ตั้งเต็นเลย ไอ้แด้โผล่มาแล้ว โอ้ตายหมดแกงงู
ยังไม่ได้เลย
ตายหมดเลยเหรอ
ตายตัวโอ้
ไอ้น้ำมาไม่ได้ตักนะ
แม่งเพลินเลย
เรียบร้อย
หมดแล้ว
เคตายไหนเคตายไหนเคตายตรงไหนเคตายตรงไหน
เฮ้ยพี่ระวังระวังมันจะมีข้ามน้ำไปพี่ตรงของ พี่ระวังระวังตรงว่ายน้ำตรงผมแล้วก็ข้างหน้าขวามือพี่
บนไหนวะ
มันเต็นท์น่ะเมื่อกี้ในคลิป
ซ้ายมือเดี๋ยวพี่จัดการตัวไว้
ตายได้แล้วได้แล้วสามแล้ว
เดี๋ยวผม
มีคนที่เข้ามาคนที่เข้ามาคนที่เข้ามาเยอะมาก โอ้โหตายเลย
แตกมาแตก
ฝนข้างในอยู่สองบอกข้างบน M107 ระวังระวังหินฝั่งนู้นมีดู ฝั่งนู้นนะฝั่งเปล่ามาแล้วมาแล้ว โคตรเซ็งเลย
54เนี่ย4 ทุ่ม
เฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฟลลี่ดิเฮ้ยเฟลลี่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 นี่เฟลลี่เฟลลี่โอ้โหบอกเฟลลี่ไงโธ่ นี่ไงยึด แล้วตั้งโล่ ตั้งโล่
จบ
แล้ว4 ทุ่มแล้ว
ยึดให้หมด ยึดให้หมดซีมงซีแม็ก อ้าวถ้างั้นปืนมันก็ต้องมีซีแม็กดิ หมอบ โอ้แล้วปลด
คิวบายโยเอ็ก
ปลดอาวุธเฮ้ยไอ้โอ้โห มึงกำลังเปลี่ยนแม็กเลยอ่ะ
ไอ้บอสมันก็มาดูแชทเดี๋ยวยังมีคนมีไม่ได้ได้เอาเลย
ไอเด้ ไอเด้